สามวันจากกาญจนบุรี เสือดำได้พาชวลิตกับทัศนีเดินทางถึงพรมแดนไทยพม่าอันเป็นจุดหมายปลายทางหลุมฝังศพทั้งสองอยู่ระหว่างกอไผ่ดอกไม้สดที่คุมอยู่ปากหลุมยังมีอยู่แต่มันเหี่ยวแห้งไปหมดแล้วบริเวณสุสานท่านเจ้าคุณและลูกชายคนโตเงียบสงัดมีแต่เสียงนกเล็กส่งเสียงร้องบนต้นไม้ พิธีขุดอัฐิเจ้าคุณโลหกิจและเทพธีรพงศ์กระทำขึ้นในตอนบ่ายเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาเศษตลอดเวลานี้ทัศนีร้องไห้สะอึกสะอื้นพร่ำรำพันถึงพระคุณอันใหญ่หลวงของท่านผู้บังเกิดเกล้า รำพันถึงพี่ชายที่รักของหล่อนที่จากไปโดยไม่มีวันกลับมาเห็นหน้ากันอีกแล้ว ชวลิตเลือกเก็บกระดูกบางชิ้นของน้าเขยของเขาและของเทพลูกผู้น้องบรรจุลงในห่อผ้าขาวเรียบร้อยการเดินทางมาขุดอัฐิของคนทั้งสองได้รับผลสำเร็จสมตามความตั้งใจทุกคนพักแรมอยู่บริเวณสุสานเตรียมตัวออกเดินทางกลับกาญจนบุรีในพรุ่งนี้เช้า ตกค่ำดวงจันทร์วันเพ็ญกลาดแสงนวลไปทั่วบริเวณที่ราบสูงอากาศเปลี่ยนจากร้อนเป็นเย็นผู้คนรับใช้ของทัศนีทั้งสี่จับกลุ่มสนทนาอยู่กับบุญมากกำลังตั้งอกตั้งใจฟังเขาเล่าเรื่องสภาพความเป็นอยู่ในป่าสูงซึ่งนักเลงเก่าเมืองกาญเป็นผู้ชำนาญการเดินป่าคนหนึ่งกองไฟที่จุดไว้สามสี่กองยังคุกรุ่นเหมือนไฟรักที่ร้อนระอุในหัวใจขุนโจรความเงียบสงัดวังเวงตอนกลางคืนมันทำให้ขุนโจรต้องนึกถึงตัวเขานึกถึงความรักที่เขามีต่อทัศนี ละพินปลีกตัวออกจากบริเวณที่พักมานั่งอยู่บนก้อนหินริมลำห้วยกลิ่นดอกไม้ป่าที่บานสะพรั่งเหนือศีรษะเขาส่งกลิ่นหอมรวยรินขุนโจรทอดสายตามองดูพื้นน้ำต้องแสงจันทร์สะท้อนเป็นระเรื่อมเขาบอกตัวเองว่าการที่เขาได้อยู่ใกล้ชิดทัศนีนั้นมันทำให้เขาได้รับความทรมานทางจิตใจมาก ละพินละพินจ๊ะ จอมโจรตื่นจากภวังค์หันมาทางเจ้าของเสียงแจ๋วๆที่เขามายืนอยู่ข้างหลังเขาแล้วทำไมละพินมานั่งเงียบๆอย่างนี้เขายิ้มให้หล่อน ผมชอบอยู่เงียบๆครับทัศนีอ้อมมาข้างหน้าเขาแล้วทรุดตัวนั่งข้างๆธรรมชาติในตอนกลางคืนทำให้หญิงสาวตื่นตาตื่นใจไม่น้อยคุณเขาแลทะมึนอยู่เบื้องหน้าแผ่นฟ้าประดับดาวระยิบระยับลมพัดโชยเฉยตลอดเวลา ละพินจ๋าทำไมถึงเกร่งขรึมไปแล้วเมื่อเย็นนี้เธอดื่มเหล้าน่ากลัวเหลือเกินมีเรื่องกลุ้มใจอะไรเหรอจ๊ะ <laughs> คุณติ๋วช่างสังเกตมากคุณโจรฝืนหัวเราะความกลุ้มใจไม่มีหรอกครับที่ผมดื่มเหล้าเพราะดีใจที่คุณชวลิตแกบอกผมว่าแกจะแต่งงานกับคุณต้นเดือนหน้านี้ ทัศนีขมวดคิ้วยนเป็นไปไม่ได้ละพินฉันยังไม่ได้รับปากเขานี่จ๊ะฉันยังไม่ยอมแต่งงานกับเขาหรอกพี่ชวลิตพูดเอาเอง ในเวลาเดียวกันนี้เองชวลิตก็ปรากฏตัวขึ้นเบื้องหลังหนุ่มสาวในระยะใกล้ชิดเขาเข้าไปหาทัศนีในเต็นท์ของหล่อนทัศนีบอกเขาว่าหล่อนจะนอนชวลิตจึงกลับไปและคอยสังเกตความเคลื่อนไหวของคู่มั่นเมื่อเห็นทัศนีเดินมาทางริมห้วยเขาจึงติดตามมา ความอิจฉาริษยาความหึงหวงอย่างรุนแรงบังเกิดขึ้นแก่หนุ่มหัวนอกแล้วเขาเป็นชายหนุ่มที่เห็นแก่ตัวและเลือดร้อนเกินไปอำนาจความรักที่มีต่อทัศนีทำให้เขาลืมนึกถึงบุญคุณอันใหญ่หลวงของเสือดำที่ช่วยชีวิตเขาไว้ชาวลิตขบกรามแน่นเมื่อแลเห็นคุณโจรกับคู่มั่นเขานั่งแนบชิดกันถ้าหากว่าทัศนีไม่รักละพินแล้วหล่อนคงไม่มานั่งสนทนากับละพินในที่ลับตาสองต่อสองเช่นนี้ความหุนหันพลันแล่นและอารมณ์ร้ายทำให้ชาวลิตมีใจโหดเหี้ยมเขาล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบปืนพก ยู เอส Army ออกมาแล้วยิ้มแค่นๆชาวลิตตัดสินใจเด็ดขาดเขาจะสังหารเสือดำด้วยมือของเขาละพินเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดเขาได้ยินทัศนีพูดกับขุนโจรอย่างถนัด ละพินคงไม่ทราบว่าเท่าที่ฉันมั่นกับพี่ชาวลิตนั้นฉันขัดคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้แต่การแต่งงานอยู่ร่วมกันฉันไม่เคยคิดเลย ชาวลิตขบกรามกรอด ตายเสียเถอะไอ้ดำเขาพูดกับตัวเองแล้วยกปืนพกขึ้นจ้องหมายเบื้องหลังขุนโจรในระยะห่างเพียงสามวาเท่านั้นก่อนที่กระสุนปืนพกในมือชาวลิตหนุ่มจะสังหารชีวิตขุนโจรบุญมากเพื่อนร่วมชีวิตเสือดำก็ปราดออกจากหลังพุ่มไม้และเมื่อเห็นเหตุการณ์คับขันเช่นนี้เสือเก่าเมืองกาญก็กระโดดลัดคอหนุ่มหัวนอกด้วยท่อนแขนข้างซ้ายมือขวาคว้าข้อมือชาวลิตไว้ได้ ทำไมเล่นระยำแบบนี้บุญมากส่งเสียงเอตโลเสือดำกับทัศนีหันควับมาข้างหลังจากแสงจันทร์อันสว่างนวลละพินกับทัศนีต่างรู้ว่าชาวลิตกำลังมุ่งร้ายหมายขวัญละพินเพราะความหึงหวงอิจฉาริษยาทั้งสองผุดลุกขึ้นยืนทันที บุญมากแย่งปืนไปจากชาวลิตแล้วหนุ่มหัวนอกก้มหน้านิ่งเฉยเสือเก่าเมืองกาญคว้าอกเสื้อเขย่า คุณเลวมากคุณใช้วิธีลอบกัดเพื่อนผมนึกอะไรไม่มีผิดท่าทางอันร้อนรนของคุณบอกให้ผมรู้ดีว่าคุณอาจเล่นงานเพื่อนรักผมให้ดิ้นตายเถอะถ้าผมไม่เห็นแก่คุณติ๋วแล้วก็ผมยิงคุณทิ้งแล้ว ทัศนีปาดเข้ามาหาคู่มั่นและลูกผู้พี่หล่อนหญิงสาวใจเต้นระทึกนึกขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดลจิตใจให้บุญมากแลเห็นการกระทำของชาวลิตช่วยป้องกันชีวิตละพินไว้ทันการ พี่ชาวลิตทำไมทำอย่างนี้ล่ะคะทัศนีพูดเสียงเอตโลแสดงสีหน้าโกรธเคืองเขาพี่ไม่ใช่ลูกผู้ชายที่จะลอบยิงละพิน ชาวลิตสำนึกในความผิดเขาแล้วเขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองดูคู่มั่นเขาแล้วฝืนยิ้ม พี่เสียใจติ๋วพี่ผิดไปแล้วความอิจฉาริษยาความหึงหวงทำให้พี่เกิดโทสะขึ้นอย่างรุนแรงลืมนึกถึงบุญคุณของละพินลืมนึกถึงความเป็นสุภาพบุรุษพี่ต้องการสังหารละพินให้ตายไปจากโลกนี้เพราะเห็นติ๋วให้ความสนิทสนมกับเขามากเกินไป <laughs> ทัศนีฝืนหัวเราะน่าละอายใจเหลือเกินพี่เป็นคนมีวิชาความรู้สูงเป็นนักเรียนนอกเป็นลูกผู้ดีมีสกุลแต่จิตใจพี่ต่ำมาก ชาวลิตถอนหายใจหนักหันมามองดูขุนโจรแล้วเดินเข้าหา ละพินยกโทษให้กันเถอะกันเลวมาก แทนที่จะโกรธเคืองละพินกลับยิ้มให้แล้วยื่นมือให้จับ กันอภัยให้แกชวลิตถ้าแกคิดว่าความตายของกันจะช่วยให้แกมีความสุขแล้วก็แล้วเขาก็ดึงรีวอลเวอร์ของเขาในซองปืนข้างขวาออกมาส่งให้ชวลิตเอาชวลิตยิงกันเสียทีไอ้เพื่อนยาก หนุ่มหัวนอกสั่นศีรษะโผเขากอดเสือดำแน่นเพื่อนเฮ้ยแกเป็นลูกผู้ชายที่จิตใจน่าสรรเสริญแกดีต่อกันมากความเป็นโจรของแกไม่น่ากลัวหรือไม่เป็นภัยแก่กันเลยกันอายแกมากละพินกันเลวที่สุดบัดนี้แกได้รับชัยชนะจากกันอย่างงดงามแล้วแกชนะความชั่วของกันด้วยความดีของแกแกอภัยให้กันเสมอทั้งที่แกจะฆ่ากันเมื่อไหร่ก็ได้ป่านี้เป็นถิ่นของแกแกเป็นเสือร้ายที่เต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บ ขุนโจรยกมือตบบ่าคู่แข่งขันของเขา ลืมมันเถอะชวลิตเอาไว้มีโอกาสเหมาะกันจะพูดอะไรกับแกโดยเฉพาะแกจะได้มีความสุขโดยไม่ต้องหวาดวิตกกันแต่ว่าไอ้วิธีลอบยิงกันขอทีเถอะน้องชายยิงกันซึ่งหน้าเมื่อไหร่ก็ได้กันจะแอ่นอกให้แกยิง ชวลิตละอายเขาที่สุดเขารับปืนพกมาจากบุญมากเก็บใส่กระเป๋าแล้วเดินก้มหน้าไปจากที่นั่นละพินขยับเข้ามายืนข้างบุญมากเพื่อนเขา ถ้าไม่ได้แกกันคงถูกชวลิตยิงตายไปแล้วขอบใจมากเพื่อนรักแกช่วยป้องกันชีวิตกันไว้ได้อีกแล้วครั้งนี้ เสือเก่าเมืองกาญจน์ยิ้มให้เขา กันติดตามคุณชวลิตมาเพราะนึกสังหรณ์ใจแล้วมันก็เป็นจริงตามที่กันคิดไปละกันไปนอนพักผ่อนละพินขอโทษด้วยที่กันเข้ามาขัดขวางรบกวนเวลาแกกับคุณติ๋ว คุณโจรยิ้มเจื่อนๆยกมือผลักศีรษะเพื่อนร่วมชีวิตเขาบุญมากเดินยิ้มกลับไปยังที่พักทัศนีมองดูบุญมากจนลับตาแล้วหล่อนก็ยกมือขวาจับแขนละพิน พินเดือดดาลพี่ชวลิตมากไหม <laughs> จอมโจรหัวเราะเปล่าเลยครับผมอภัยให้เขาแล้วไงการที่ผมไม่ถือโทษโกรธเขาในครั้งนี้คงช่วยให้เขาปรับปรุงตัวเขาให้มีความเป็นลูกผู้ชายโดยสมบูรณ์ ทัศนียิ้มอ่อนหวานพี่ชวลิตแกมีนิสัยฉุนเฉียวอย่างนี้เสมออารมณ์ของแกอาจร้ายเกินไปทำอะไรโดยไม่เคยยั้งคิดเคราะห์ดีเหลือเกินที่บุญมากป้องกันไว้ทันการก่อนที่เขาจะยิงเธอ <laughs> ละพินหัวเราะอีกครั้งคนอย่างผมไม่ตายง่ายหรอกครับผมเชื่อทีเดียวคนเราถ้าไม่ถึงที่ตายทำอย่างไรก็ไม่ตายไปกลับกันหรือยังคุณติ๋วเดี๋ยวก่อนละพินตะกี้นี้เธอพูดกับพี่ชวลิตมีความหมายชอบกลเธอบอกว่าถ้าเธอมีโอกาสเธอจะพูดกับเขาโดยเฉพาะเพื่อเขาจะได้สบายใจฉันอยากรู้เหลือเกินพินจะพูดอะไรกับเขา คุณโจรถอนหายใจเบาไม่มีอะไรหรอกครับผมตั้งใจไว้ว่าผมจะไม่กลับกรุงเทพอีกผมจะไปส่งพวกคุณที่เมืองกาญแล้วผมจะท่องเที่ยวไปตามยถากรรม ทัศนีฉุดแขนเขาให้นั่งลงข้างหล่อนหล่อนเขย่าแขนเขาแล้วพูดโดยเร็วทำไมเธอคิดอย่างนั้นละพินฉันทำให้เธอขุ่นข้องหมองใจอะไรเหรอไม่ได้ครับตรงกันข้ามคุณนั่นแหละทำให้ผมมีความสุขสดชื่นอย่างน่าประหลาดก็แล้วทำไมละพินจะจากฉันเล่า คราวนี้ขุนโจรนิ่งเงียบไปนานแล้วก็พูดกับหล่อน คุณติ๋วโปรดอย่าหัวเราะเยาะผมหรือนึกขบขันผมถ้าผมจะเรียนให้คุณทราบว่าผมรักคุณคุณติ๋วคือยอดชีวิตผมผมเลิกเป็นโจรไปหาคุณที่กรุงเทพก็เพราะผมรักคุณแต่ว่า ผมรู้ตัวผมดีผมเป็นไอ้มหาโจรคุณติ๋วเป็นสุภาพสตรีที่มีเกียรติความรักของผมที่มีต่อคุณมันจะไม่เกิดผลเลยนอกจากทุกข์ทรมานด้านจิตใจที่ผมจะได้รับไปอีกนานจนกว่าผมจะลืมคุณติ๋วได้เพราะฉะนั้นผมจึงตัดสินใจลงโทษความมักใหญ่ใฝ่สูงของผมเองคือลาออกจากตำแหน่งหน้าที่คนขับรถของคุณเสียผมจะท่องเที่ยวซัดเซพเนจรในป่าดงพงไพรนี่แหละครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะไปเป็นโจรอีกบางทีผมอาจตัดฟืนเก็บของป่าขายผมพอมีความรู้ความชำนาญดีอยู่แล้ว ทัศนีก้มหน้ามองดูพื้นพูดเสียงสั่นเครือ ถ้าละพินไปจากฉันฉันคงคิดถึงเธอมากทีเดียวละพินจ้าเธอเป็นคนดีของฉันแต่ผมไม่มีหวังจะเป็นดวงใจของคุณพูดจบเขาก็ยกมือขวาประคองกอดหล่อนแผ่วเบาคุณติ๋วความรักไม่มีอะไรกีดขวางกลางกั้นผมเป็นไอ้มหาโจรแต่ผมก็รักคุณได้วันคืนที่ผ่านมานี้ผมยิ่งรักคุณเพิ่มขึ้นอีกกระทั่งรู้สึกตัวว่าผมจะไม่มีความสุขเลยหากชีวิตผมไม่มีคุณ ทัศนีค่อยๆเอนศีรษะลงแนบแผ่นอกเขาจอมโจรยิ้มเศร้าๆกิริยาของหล่อนบอกให้เขารู้ดีว่าทัศนีก็รักเขาเช่นเดียวกันรพินยกมือขวาเชยคางหล่อนขึ้น ยอดรักของผมคุณรักผมหรือเปล่าคุณติ๋ว หล่อนไม่ตอบและไม่กล้าสบตาเขารพินค่อยๆก้มหน้าลงแล้วเขาก็จูบหล่อนท่ามกลางแสงจันทร์อันสว่างนวลร่างของทัศนีอ่อนระทวยอยู่ในวงแขนเขาทัศนีไม่ได้สลัดปัดป้องเลยหล่อนรักเขาเช่นเดียวกับที่เขารักหล่อนทัศนียกมือทั้งสองโอบรอบคอขุนโจรไว้ยอมสละริมฝีปากและทุกส่วนของใบหน้าให้เขาจูบทัศนีได้รู้จักความรักเป็นครั้งแรกหล่อนร้องไห้กระซิกกระซิกอยู่ในวงแขนเขาเมื่อละพินถามว่าร้องทำไมทัศนีก็บอกว่าเขากับหล่อนนั้นเพียงแต่รักกันไปอย่างนี้เท่านั้นเองเพราะเขาเป็นอาชญากรที่เจ้าหน้าที่กำลังต้องการตัวแต่อย่างไรก็ตามทัศนีกล่าวกับเขายังน่าชื่นใจถึงแม้จะมีอุปสรรคใดมากีดขวางถึงแม้ติ๋วกับละพินต้องแยกกันไปแต่ติ๋วจะขอรักพินไปจนชั่วชีวิตดับละพินขาละพินคือดวงใจของติ๋วพินเป็นคนเลวสำหรับคนอื่นแต่พินเป็นคนดีเป็นพ่อยอดสุดที่รักของติ๋วคนเดียว เขาปลื้มใจและซาบซึ้งใจยิ่งนักแล้วขุนโจรก็จูบหล่อนอย่างทนุถนอมทันใดนั้นหนุ่มสาวก็ผ่าจากกันเมื่อได้ยินเสียงบุญมากร้องตะโกนมา ละพินละพินโว้ย ทัศนีกับเสือดำตั้งผุดลุกขึ้นเมื่อแลเห็นเสือเก่าเมืองกาญจน์วิ่งเหยาะๆเข้ามามีอะไรบุญมากบุญมากพูดเร็วปรือ คุณชวลิตเตลิดเปิดเปิงไปแล้วก้นบุหรี่ที่เขาทิ้งไว้ทำให้ผ้าเต็นท์ไฟไหม้กันได้กลิ่นเลยเข้าไปดูในเต็นท์เขาพบขวดเหล้าจานกับแก้มนามบัตรแผ่นหนึ่งเขียนถึงคุณติ๋วบอกว่าเขาขอลาไปก่อนเพราะละอายในพฤติการเขาข้าวของถูกค้นเกลื่อนกลาดคนรับใช้คุณติ๋วคนหนึ่งยืนยันว่าคุณชวลิตเมามาก คุณโจรยืนตะลึงไปชั่วขณะแล้วหันมาทางทัศนี แย่จริงคุณติ๋วคุณชวลิตเตลิดเปิดเปิงด้วยฤทธิ์เหล้าค่ำคืนแบบนี้เขาต้องผจญสัตว์ร้ายอย่างไม่ต้องสงสัย ทัศนีรู้สึกเป็นห่วงคู่มั่นของหล่อนทันทีพินจ๋าพินช่วยติดตามพี่ชวลิตหน่อยเถอะพี่ชวลิตอาจตกเป็นเหยื่อเสือหรือไม่ก็ถูกสัตว์ป่าที่ดุร้ายกัดตายครับผมจะออกตามเขาเดี๋ยวนี้ไปที่พักเถอะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาทอมสันแต่ว่าคุณติ๋วไปกับผมด้วยนะหากคุณชวลิตข้อหามยามร้ายตกเป็นเหยื่อสัตว์ป่าคุณจะได้ทราบว่าคุณชวลิตไม่ได้ตายด้วยน้ำมือผมผมจะพาคุณติดตามคุณชวลิตเดี๋ยวนี้ และในชั่วโมงนั้นเองขุนโจรกับทัศนีก็ควบขับม้าติดตามชาวลิตไปอย่างเดาสุ่มภูมิประเทศเป็นป่าโปร่งแสงจันทร์ส่องลอดลงมาณบัดนี้หนุ่มสาวพากันไกลมาจากที่พักประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้วมันเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาเศษอากาศหนาวจัดความเงียบปกคลุมไปทั่วเขตได้ยินเสียงเท้าม้ากระทบพื้นดินตอนหนึ่งม้าทั้งสองตัวหยุดนิ่งทัศนีกับเสือดำสอดสายตามองไปรอบบริเวณ ผมเป็นห่วงแกมากคุณติ๋วคุณโจรพูดด้วยความจริงใจการติดตามน่ากลัวจะไม่เป็นผลป่ากว้างขวางไม่ใช่น้อยอีกประการแกอาจมึนเมาล้มฟุบหลับที่ใดที่หนึ่งที่เราผ่านมาแล้วก็ได้น่าสงสารคุณชาวลิตมากผมเองชำนาญป่ายังไม่กล้าเดินทางตามลำพังค่ำคืนแบบนี้ ก่อนที่ทัศนีจะพูดความเห็นอะไรทั้งสองก็ได้ยินเสียงร้องคำรามของเสือร้ายดังลั่นป่าและอยู่ในระยะไม่ห่างจากกันเท่าใดนักแล้วทัศนีกับเสือดำก็ใจหายเมื่อได้ยินเสียงตะโกนของชาวลิต โอ้ช่วยด้วย เสือดำปลดทอมสันออกจากบ่าแล้วพูดกับทัศนีโดยเร็วลงหลังม้าคุณติ๋ววิ่งตามผมคุณชาวลิตกำลังตกเป็นเหยื่อเสือ ทั้งสองเพ่นเผาลงจากหลังม้าขุนโจรวิ่งนำหน้าพาร่อนตรงไปยังเสียงร้องของเจ้าป่าทันทีแล้วเขาก็กู่ตะโกนเรียกชาวลิต คุณชาวลิตคุณชาวลิต ชาวลิตหนุ่มหัวนอกกำลังเผชิญหน้ากับเจ้าลายพาดกรขนาดหกศอกด้วยความเมาแปะเจ้าลายพาดกรกระโจนออกจากพุ่มไม้ขวางหน้าเขาโดยเขาไม่รู้ตัวเสียงคำรามมันนั้นกลับทำให้ชาวลิตส่างเมาทันทีความรักตัวกลัวตายบังเกิดขึ้นแก่เขาชาวลิตหมุนตัวกลับวิ่งหนียังไม่คิดชีวิตปากก็ร้องตะโกนให้คนช่วย ช่วยด้วยอ๋อช่วยด้วย พยัคฆ์ร้ายคำรามลั่นไล่กวดเหยื่อมันด้วยความหิวกระหายจะใกล้ลิ้มเนื้อมนุษย์ฝีเท้าชาวลิตด้อยกว่ามิหนำซ้ำยังวิ่งเปะปะเจ้าลายพาดกรจึงกระชั้นชิดเข้ามาทุกทีเมื่อเข้าระยะอันเหมาะเจาะที่จะสังหารเหยื่อของมันเจ้าลายพาดกรก็กระโจนเข้าตะครุบชาวลิตเท้าหน้ามันตะปบบ่าเขาแล้วปากขย้ำคอไว้ทำให้ชาวลิตล้มลงเพราะแรงปะทะแต่ก่อนที่เจ้าลายพาดกรจะพาเหยื่อกลับถ้ำรพินกับทัศนีก็ปรากฏขึ้นแสงจันทร์อันส่องสว่างช่วยให้ขุนโจรมองแลเห็นภาพหน้าหวาดเสียวคือชาวลิตกำลังถูกไอ้ลายพาดกรฟัดอย่างทารุณ โดยไม่รอช้าจอมโจรยกทอมสันขึ้นประทับเหนี่ยวไกปล่อยกระสุนออกจากลำกล้องหนึ่งชุดทันทีเสียงปืนดังสะเทือนลั่นประกายไฟแลบจากปากกระบอกปืนแลเห็นถนัดและด้วยการยิงอันแม่นยำของเขากระสุนสามสี่นัดถูกเจ้าลายพาดกรเข้าลำตัวมันผ่าจากเหยื่อของมันร้องคำรามยังดุเดือดวิ่งปราดเข้าหาเสือดำและทัศนีมันเป็นครั้งแรกในชีวิตของหญิงสาวเธอร้องสุดเสียงเธอไม่เคยเผชิญหน้ากับเสือร้าย ขุนโจรยืนหยัดอยู่ระหว่างต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเขาปล่อยกระสุนทอมสันออกไปอีกหนึ่งชุดเจ้าลายพาดกรถูกปืนอย่างจังถึงกับทรุดตัวหยุดชะงักและโดดตัวลอยขึ้นในอากาศคำรามลั่นแล้วฟุบลงสิ้นใจตายเสือดำถอนใจโล่งอกดึงทัศนีเข้ามากอดรับขวัญ ตกใจมากไหมครับ หล่อนกอดเอวเขาแน่นจ้าฉันเกือบเป็นลมอยู่แล้วโอ้ยใจคอหายหมดเลยรีบไปดูพี่ชวลิตหน่อยเป็นยังไงบ้างไม่รู้ไอ้ลายพาดก่อนนี่มันตายหรือยังพินอย่าสงสัยครับมันตายแล้วมันโดนตั้งหลายนัดระยะแค่นี้ผมยิงไม่ผิดหรอกไปสิครับคุณชวลิตอาจได้รับบาดเจ็บมากเคราะห์ดีเหลือเกินที่เราตามมาทันไม่งั้นป่านนี้เป็นเหยื่อไอ้ลายพาดกรนี่แล้ว เขาจูงมือทัศนีพาเข้าไปหาชวลิตที่นอนอยู่กลางดินร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวจากเขี้ยวเล็บของเสือทัศนีใจเต้นระทึกเมื่อเดินผ่านร่างเจ้าลายพาดก่อนแต่มันนอนนิ่งไม่ขยับเขยื้อนกระสุนทอมสันถูกศีรษะและลำตัวมันหลายแห่งแล้วละพินก็วิ่งเข้าไปหาคู่ต่อสู้เขาทรุดตัวลงนั่งข้างชวลิตประคองช้อนศีรษะขึ้นเวลาไล่ๆกันทัศนีก็เข้ามานั่งข้างๆร่างกายเขาถูกเล็บเสือยับเยินไหล่ขวาถูกกัดเวอะวะตามร่างมีโลหิตไหลชุ่มโชกเสื้อเชิ้ตขาดกระลุ่งกระริ่งใบหน้าซีกซ้ายถูกเล็บเสือเขาร้องครวญครางน่าสงสารชวลิตเป็นไงบ้าง อ๋อ อ๋อ โถไม่ควรจะลนหาที่เลยชวลิตมองดูหน้าขุนโจรด้วยความรักและซาบซึ้งใจเขาบีบแขนเสือดำแน่นแล้วฝืนยิ้มเล็กน้อย ละเพนบาปตามสนองกันแล้วกันคิดร้ายต่อแกผู้มีพระคุณต่อกันกรรมเลยทำให้กันเกิดเป็นเหยื่อเสือเพื่อนรักแกมาช่วยชีวิตกันทำไมแกควรจะยืนดูเสือคาบเอากันไปกินไม่ใช่เหรอโอ้โอ้ย คุณโจรสงสารชวลิตอย่างที่สุดเขี้ยวเล็บพยักร้ายคงทำให้เขาเจ็บปวดมากมันเป็นหน้าที่กันที่ต้องช่วยเหลือแกชวลิตอย่าคิดมากเลยก็ปลอดภัยแล้วคุณติ๋วมาด้วยเห็นไหม อ๋ออ๋อพี่ทัศนีคางในลำคอ พี่หนีจากที่พักทำไมมหาเคราะห์แท้ๆชวลิตฝืนหัวเราะ พี่ขายหน้าละพินสิจ๊ะพี่อายเขาอย่างที่สุดเขามีบุญคุณต่อพี่แต่พี่กลับลอบยิงเขาพี่เลยดื่มเหล้าจนเมาแล้วตัดสินใจออกมาจากที่พัก คุณโจรก็พูดเสริมขึ้นการอภัยให้แกชวลิตไม่ได้คิดอาฆาตพยาบาทแกเลยแกกับกันเกิดมีใจตรงกันต่างคนต่างรักคุณติ๋วแม้แกได้เปรียบกันก็เป็นคู่มั่นคุณติ๋วแต่แกก็ไม่สามารถเอาชนะใจคุณติ๋วได้เพราะคุณติ๋วรักกันไม่ได้รักแก คนเจ็บยิ้มเศร้าๆกันรู้ดีและขอแสดงความยินดีในโชคชัยของแกละพินเพื่อนรักกับกรุงเทพกันจะหาวิธีให้ติ๋วคืนมั่นกันแต่การถอนมั่นกันทำไม่ได้เพราะติ๋วจะเสียเกียรติให้ติ๋วคืนมั่นกันดีกว่ากันจะหาผู้หญิงควงสักคนให้เป็นเหตุผลในการคืนมั่น <laughs> คุณโจรหัวเราะแกนอนเฉยๆชวลิตอย่าพูดอะไรเลยกันจะอุ้มแกไปขึ้นมานะอดทนหน่อยเพื่อนถึงที่พักเราแล้วกันจะช่วยใส่ยารักษาแผลให้แก ไม่ต้องอุ้มหรอกละพินประคองไปเถอะกันเดินได้ ละพินกับทัศนีช่วยกันประคองชวลิตให้ลุกขึ้นพาเดินตรงไปยังม้าทั้งสองหนุ่มหัวนอกได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัสเขามองดูศพเจ้าลายพาดก่อนด้วยความหวาดเสียวเขารอดตายได้เพราะเสือดำนับเป็นครั้งที่สองที่ขุนโจรเสี่ยงภัยช่วยชีวิตเขาไว้ ในราวยี่สิบนาทีนั้นเองรพินกับทัศนีก็พาชาวลิตกลับถึงที่พัก คุณโจรขี่ม้าตัวเดียวกับชาวลิตเขาร้องตะโกนเรียกคนงานกับบุญมากให้มาช่วยประคองชาวลิตลงจากหลังม้าแล้วนำเข้าไปในกระโจมที่พักทุกคนรู้สึกห่วงใยในบาดแผลตามร่างกายชาวลิตเสือดำช่วยเหลือเขาอย่างแข็งแรงการกระทำของเขาย่อมแสดงถึงความเมตตาปราณีที่เขามีต่อคู่แข่งขันหรือศัตรูชาวลิตซาบซึ้งใจเหลือที่จะกล่าว บาดแผลของชาวลิตที่เกิดจากเขี้ยวเล็บเจ้าลายพาดก่อนทำให้หนุ่มหัวนอกคู่มั่นทัศนีได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัสการเดินทางกลับกาญจนบุรีนั้นชาวลิตต้องอยู่ในการประคับประคองของเสือดำและบุญมากตลอดเวลามันทำให้เขาสำนึกในความเป็นลูกผู้ชายและบุญคุณของขุนโจรเป็นอย่างยิ่งจนถึงกับพูดกับทัศนีว่า ติ๋วของพี่นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปพี่จะถือว่าการมั่นของเราเป็นโมฆะไปแล้วพี่จะมีความสัมพันธ์กับติ๋วในฐานญาติสนิทเมื่อกลับถึงกรุงเทพขอให้ติ๋วประกาศคืนมั่นเราได้เลยพี่จะเรียนให้คุณแม่ติ๋วทราบตามตรงว่าพี่ไม่สามารถเอาชนะใจติ๋วได้แล้วพี่จะขอลาออกจากงานกลับไปอยู่บ้านพี่ตามเดิมส่วนตำแหน่งผู้จัดการผลประโยชน์ของคุณนะฮะพี่คิดว่ารพินเหมาะที่สุดรพินเป็นคนดีอย่างที่พี่นึกไม่ถึง